โดนัลด์ ทรัมป์หวนคืนทำเนียบขาวคว้าชัยเลือกตั้งประธานาธิบดี สองพันยี่สิบสี่ โดนัลด์ ทรัมป์คว้าชัยในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ สองพันยี่สิบสี่ จากเส้นทางนักธุรกิจสู่วงการการเมืองและอีกครั้งที่สามารถหวนคืนสู่ทำเนียบขาวหลังจากพ่ายแพ้เมื่อ สี่ ปีก่อน โดนัลด์ ทรัมป์เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ มิยหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ในเขตควีนเมืองนิวยอร์กเขาเป็นบุตรของเฟร็ด แมรี่ ทรัมป์และมีพี่น้องอีกสี่คนทรัมป์เรียนที่โรงเรียนนายร้อยทหารรอนิโรยและต่อมาได้ศึกษาด้านการเงินและพาณิชย์ที่วิทยาลัยวอร์ตัน มหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย ทรัมป์ประกาศลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในปี สองพันสิบห้า และได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบห้า ของสหรัฐผลงานโดดเด่นของเขาคือการปฏิรูประบบภาษีเจรจาข้อตกลงการค้ากับประเทศต่างๆเพิ่มขีดความสามารถทางการทหารปราบปรามกลุ่มไอซิสรับมือโควิด สิบเก้า และแต่งตั้งผู้พิพากษาศาลสูงสุดถึง สาม คน และในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ สองพันยี่สิบสี่ แม้ผลโพลก่อนวันเลือกตั้งจากหลายสำนักทั้งในสหรัฐและทั่วโลกต่างออกมาในแนวทางเดียวกันว่าผู้ที่จะคว้าชัยชนะเส้นทางสู่ทำเนียบขาวน่าจะเป็นคามาลาแฮร์ริสตัวแทนจากพรรคเดโมแครตแต่ในที่สุดโดนัลด์ ทรัมป์กลับเป็นผู้ที่เดินกลับเข้าสู่ห้องทำงานรูปไข่อีกครั้งหลังคว้าคะแนนที่ สองร้อยหกสิบเจ็ด มาได้ขณะที่แฮร์ริสได้คะแนน สองร้อยยี่สิบสี่ และประกาศชัยชนะทันที